สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับน้ำส้มแห่ง NocNoc Channel วันนี้นะคะน้ำส้มได้รับภารกิจลับพิเศษจากพี่วิโสนะคะ ให้พาทุกคนมาทัวร์ที่ Dunlopillo ก่อนหน้านี้นะคะ น้ำส้มรู้สึกว่าตัวเองอะนอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็มีอาการปวดหลังเล็กน้อยนะคะ ก็เลยลองไปหาข้อมูลดู บางคนก็บอกว่าสุขภาพเราไม่ดีหรือเปล่า แต่ว่าบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นที่นอนก็ได้ นี่เลยเป็นสาเหตุที่เราจะมาทัวร์ Dunlopillo กันแล้วดูว่าที่นอนจะช่วยลดอาการปวดหลังได้ยังไงนะคะ ไปดูกันเลย วันนี้นะคะน้ำส้มจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับแบรนด์ Dunlopillo เป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากประเทศอังกฤษเลยนะคะ ซึ่งน้ำส้มทำการบ้านมาแล้วนะคะ ว่าเขามี สอง รุ่นที่เด็ดมากๆเลยก็คือ หนึ่ง Refine นะคะ สอง Liverpool ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูเตียงกันนะคะ น้ำส้มมีหนึ่งคำถามอยากจะถามทุกคนนะคะ ปกติแล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าเขาวัดเตียงกันยังไง ที่ว่าแบบ สามจุดห้า ฟุต ห้า ฟุต หก ฟุต อันเนี้ยทุกคนคิดว่าเราวัดกันยังไงคะ จริงๆแล้วมันต้องวัดอย่างนี้ค่ะ จากมุมนี้ไปถึงมุมนี้ค่ะสำหรับความกว้างของเตียงนะคะ ซึ่งความยาวของหัวเตียงนะคะ ไปท้ายเตียงของ Dunlopillo ของเราจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนนะคะ หรือว่าสามารถบวกลบได้ สอง เซนค่ะ ความหนาของที่นอนนะคะของ Dunlopillo ก็จะอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสาม นิ้วค่ะ และที่นอนของ Dunlopillo นะคะเขามีให้เลือกหลายราคามากเลยค่ะ แต่ละรุ่นนะคะก็จะต่างกันที่ประเภทของที่นอน ซึ่งมันก็จะมีตัวโฟม ตัวสปริง หรือว่ายางพาราเราก็สามารถเลือกได้ตามความชอบนะคะ แต่ละขนาดก็จะราคาไม่เท่ากันด้วยค่ะ จะดีแค่ไหนนะคะ เราไปดูกันเลย และที่นอนหลังแรกนะคะ ที่เราจะรีวิวกันก็คือรุ่น Refine เรามาดูกันนะคะว่าที่นอน Refine รุ่นนี้นะคะเขามีดีอย่างไร หนึ่งเลยก็คือเขาจะอัดแน่นไปด้วย Extremo Base Core นะคะ ก็จะเป็นโฟมแน่นๆเลยสำหรับใครที่ชอบนอนที่นอนแน่นๆนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เจ้าที่นอน Refine อันนี้นะคะ เขาจะช่วยรองรับกระดูกสันหลังได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เขามีตัว Body Care Topper นะคะ ที่เป็นเนื้อโฟมชนิดพิเศษนำเข้าจากประเทศอังกฤษนะคะ แล้วยังห่อหุ้มด้วยเจ้าตัว Dunlopillo Design Cotton นะคะ ซึ่งเป็นผ้าที่นำเข้าจากประเทศอังกฤษเหมือนกัน ทั้งสองคุณสมบัตินี้นะคะทำให้ที่นอนของเรานะคะ ระบายอากาศได้ดี ไม่อับชื้น แล้วก็ยับยั้งการเกิดเชื้อแบคทีเรียนะคะทำให้เวลานอนแล้วมันเย็นสบาย หลังจากที่ลองเจ้าที่นอน Refine แล้วนะคะ น้ำส้มแนะนำเลยสำหรับคนที่ชอบนอนที่นอนแน่นๆนะคะ เพราะว่าเจ้าที่นอนอันเนี้ยให้ความแน่นแล้วก็ firm กระชับมากๆเลย แนะนำสำหรับผู้สูงอายุด้วยค่ะ เพราะว่าเจ้าที่นอน ตัว Refine อันนี้นะคะ เขาจะสามารถช่วยรองรับกระดูกสันหลังได้ดีทำให้ลดความเสี่ยงที่จะปวดหลังในอนาคตได้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือที่นอนรุ่น Refine ค่ะ แต่ว่าเรายังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งรุ่นที่เด็ดไม่แพ้กันค่ะ เราไปดูกันเลย แล้วเราก็มาถึงรุ่นที่สองกันแล้วนะคะ ก็คือรุ่น Liverpool เวลาเราพูดถึงชื่อรุ่น Liverpool นะคะ ทุกคนต้องคิดว่ามันเหมาะสำหรับแฟนหงส์แน่นอนเลย แต่จริงๆแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผี เด็กปืน หรือว่าใครก็ตามนะคะ ก็เหมาะกับรุ่นนี้เหมือนกันค่ะสำหรับตัวน้ำส้มเองนะคะ เวลานอนนะคะ น้ำส้มอาจจะต้องนอนกับน้องสาว แล้วน้ำส้มเองอ่ะชอบเล่นเกม หรือว่านอนดู Netflix ตอนกลางคืน แล้วเวลานอนด้วยกันอ่ะ ถ้าเกิดใช้ความรุนแรงกับเกมมากเกินไป <laughs> น้องสาวอาจจะตื่นได้ เพราะฉะนั้นน่ะที่นอนรุ่นนี้เหมาะกับน้ำส้มมากๆเลย เพราะว่าเจ้าที่นอน Liverpool รุ่นนี้นะคะ เขามี Pocket Spring แล้วก็ topper ด้านบนที่เป็นยางพารานะคะ ไม่ว่าเราจะขยับตัวแรงยังไงคนข้างๆก็ไม่มีทางรู้สึกแน่นอนค่ะถ้าเกิดน้ำส้มแค่บอกทุกคนนะคะ ว่ามันไม่รู้สึกอย่างเงี้ยทุกคนก็คงไม่เชื่อใช่ไหมคะถ้างั้นเราต้องมาลองพิสูจน์กันแล้วค่ะว่าคนข้างๆจะรู้สึกหรือเปล่า ถ้าเกิดเราขยับตัวแรงๆนะคะ นี่เลยค่ะ อุปกรณ์ในการพิสูจน์ของเรานะคะ เรามาดูกันว่าน้ำส้มแก้วนี้จะหกหรือเปล่า ถ้าเกิดเราทำการ test ที่นอน Liverpool กันค่ะ พร้อมหรือยังไม่หกยังไงก็ไม่หกเอาใหม่นะคะ หนึ่งสองสามเฮ้ยมันไม่หกจริงๆทุกคนสาเหตุที่ทำให้แก้วน้ำส้มของเราไม่หกนะคะทุกคนก็คือเจ้าตัวสปริงที่อยู่ด้านในที่นอนนั่นเองถ้าเราลองสังเกตดีๆนะคะเจ้า Pocket Spring ตัวนี้นะคะเขาจะอยู่ในลักษณะของการเป็นขดแยกกันนะคะจะไม่มีการเชื่อมต่อกันเลยทำให้เวลาเรากดน้ำหนักลงไปนะคะพื้นที่ตรงอื่นจะไม่มีการขยับเลยนี่นี่นะคะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าตรงอื่นอ่ะไม่ขยับเลยแต่ว่าถ้าเรามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะจะเรียกว่าขดสปริงแบบบอเนียวนะคะถ้าเราขยับกดแรงลงไปอย่างนี้นะคะทุกส่วนก็คือจะขยับเลยแต่ว่าไม่ใช่ว่าเจ้ารุ่นนี้ไม่ดีนะคะรุ่นนี้จะเหมาะกับการรองรับน้ำหนักที่มากๆถ้าเกิดใครมีน้ำหนักมากรุ่นนี้จะช่วยรองรับสรีระได้ดีกว่าค่ะและข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะคะของเจ้า topper ยางพารานะคะคือเขากันไรฝุ่นนะคะใครที่เป็นภูมิแพ้นะคะแพ้ไรฝุ่นเจ้าตัวนี้ป้องกันไรฝุ่นได้ดีเลยค่ะแล้วก็ใครที่ตื่นง่ายนอนยากนะคะเจ้าตัวนี้มีความนุ่มแล้วก็คืนตัวได้ดีป้องกันการสั่นสะเทือนได้ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจที่นอนรุ่น Refine หรือว่า Liverpool นะคะ เจ้า Refine จะเริ่มต้นที่ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรุ่น Liverpool นะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นราคาพิเศษนะคะ ทุกคนคะ แล้ว Dunlopillo นะคะ เขายังแถมหมอนใยสังเคราะห์กันไรฝุ่นนะคะ ให้กับที่นอนทั้งสองรุ่น Refine กับ Liverpool นะคะ ให้ถึงสองใบเลย หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดทุกคนอยากจะมีประสบการณ์ในการนอนที่ล้ำไปกว่านั้นนะคะ Dunlopillo เขาก็ยังมีหมอนยางพารา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จำหน่ายอีกด้วยค่ะ นี่เลย ด้านในนะคะ น้องจะเป็น ดึงๆแบบนี้นะคะ นิ่มมากเลย นอกจากนิ่มแล้วเนี่ย ช่วยรองรับสรีระของเราคอ คออยู่นี่นะคะทุกคน และบ่านะคะ ได้ดีแล้ว น้องยังกันไรฝุ่นด้วยค่ะ ดีมากเลย อย่าลืมติดตามข่าวสารของ NocNoc ดอท คอม ได้ที่ Facebook NocNoc ดอท คอม และเรายังมีช่องทางอื่นๆอีกมากมายนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ข้างล่างเลยค่ะ Subscribe เลย NocNoc ดอท คอม Shortcut ทางลัดทุกเรื่องบ้าน ครบคุ้มคลิก NocNoc ดอท คอม ค่ะ บ๊ายบาย